สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยตอนนี้เราอยู่ในเรื่อง Minecraft ซึ่ง Minecraft นี้ของ Windows 10 ครับ ซึ่งของผมในช่วงผมได้ทดลองได้แล้วครับ ซึ่งมันก็ผมยังแก้บั๊กยังไม่เสร็จครับ แต่ผมจะแก้บั๊กให้ดู ดูนะครับ ซึ่งมันจะเป็นไม่มีอะไรมากครับ รูปร่างของ Windows 10 เป็นแบบนี้ครับ เชิดแม่งแหละ มันไม่มีอะไรมากหรอกครับ Windows 10 นี้ แค่ทำให้คุณแหลก ซึ่งมันอันตรายมากเลยครับ ในการต่อสู้มันต้องใช้กำลัง ใช้กำลังยังไงครับ แม่งเด็ดโคตรยาก ผมบอกได้เลยครับว่ามันยาก ซึ่งมันก็โคตรแหลกเลย ซึ่งมันไม่มีอะไรมากครับ มันจะโฆษณาจังเลยครับ ก็ต้องรอใช่ไหม ไม่ มันก็ไม่มีอะไรมากครับ สกินไม่มีอะไรมากครับ นี่คือผู้สร้างครับ เดี๋ยวผมขับวิว มันต้องดูมันแค่นี้แหละ บ๊ายบาย